ทางบางกอกไททันนี่จัดเต็มนะฮะ skin skin นี่จัดเต็มมาก
เฮ้ยมีคนมี skin ในตำนานอยู่คนหนึ่ง
อ๋อคือเพาไฟ
Silent Night Sona
อ๋อไซเลนนาโซ น่า
Silent Night Sona
เด็กขายไม่กี่
ในไทยยังไม่มีนะ
อ่า
อ่าคนนี้เขาเป็น player ในตำนานเหมือนกัน
อ๋อ
มีประสบการณ์ที่เซิร์ฟเวอร์ เอ็น เอ เยอะมาก และที่สำคัญเป็นสาวๆด้วย
ใช่เป็นผู้หญิงด้วย
เออ
มีชื่ออยู่ใน Hall of Fame ของ Office Riot ด้วยนะครับ
แล้วเพิ่งซื้อแมวด้วย
ใช่ เกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ลักษณะก็ควงกระทาดรัมเมเยอร์ขึ้นมานะครับอุ้ยอุ้ยโดนด้วย นะครับ
นะก็แต่ละคนก็เขาเรียกว่ามีไอดอลเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
ไอดอล
นะ แบบประมาณว่าลีอาก็จะเป็น inspiration อะไรอย่างนี้นะแบบเฮ้ยรักว่ะเนี่ยก็ต้องแบบนะ
อืม รู้สึกว่าตรงนี้จะมีมวลสารจริง
มีปัญหาเข้านิดหน่อยนะครับนิดนึงนิดนึงไม่ต้องตกใจกันไปก็รับชมกันตามปกตินะครับ
ๆครับ
นะ
ทางด้านการเงินตอนนี้นี่ทาง บี เค ที นำแล้วนะฮะอยู่ที่เก้าพันเจ็ดร้อย
นะที่เราเห็นอยู่
กับแปดพันสามร้อย
ด้านบน นะส่วนใครจะรวยอีกทีก็ไปดูกันหน้าจอเอาเองนะฮะ
อืม ครับ อ้าว
รู้สึกได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องต้องต้องไปหาสายสิญจน์แป๊บนึง
อาจารย์อุบลช่วยด้วย
เอาเอาต่อครับต่อต่อ
มากกว่านะฮะ แล้วก็ ในการต่อสู้บางช่วงเนี่ยยังมีอาการกระตุกอยู่แบบเฮ้ยเอ้ยมันจะพูดชื่อ skill แต่ว่ากลับไปแบบเอ้ยเอ้ยใส่แทนนะทำให้เงียบไป ก็ยังมีการ พูดชื่อทีมก็ผิดด้วย Cat and Rabbit นะฮะ ไม่รู้มาจากไหนเลย
มุกมุกหรืออะไร
สองรอบคงไม่มุกแล้วแหละดู แล้วก็ dead air เยอะมากระหว่างรอ fight ช่วงที่ไม่ fight เนี่ยไม่ค่อยจะวิเคราะห์หรือว่าวิเคราะห์ fight เท่าไหร่ว่าจะมีการใช้ skill อะไรบ้างแต่ว่าปล่อยเป็น dead air ไปนะฮะนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผม จะพูดนะฮะ
อ่ะหมดไปแล้วหนึ่งท่าน ท่านที่สอง
ท่านที่สองค่ะ
นะฮะ
อ่าครับ
ดารา เอ วี
ชื่อนี้จำติดเลยอ่ะ
คุณ จะเอ่ยก็
แชมป์แชมป์เว้าไม่ใช่นะฮะคุณชาโมก็
อะไรอยู่
เป็นคนที่มี character ของตัวเองชัดเจนครับมีสไตล์แล้วก็น้ำเสียงการพากย์ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะเพียงแต่ว่าหลายๆจังหวะติดใช้คำว่าอา อืมอืมคือประโยคพวกนี้มันมันจะเยอะมากอาอืออืมอะไรประมาณนี้ออ่างเยอะมากซึ่งบางทีมันก็เยอะไปก็ไม่ดีแต่ว่าความเป็น entertainer entertainer ของคุณเนี่ยคือมีเยอะมากเพียงแต่ บางจังหวะมันมันเยอะเกินไปแบบบางบางทีจังหวะ team fight ซีเรียสหรือจังหวะแบบได้เสียกันชัดเจนอะไรเงี้ยแต่แบบ ได้เสียเลยแต่บางทีมันก็ เป็นติดฮามากเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยคือมันไม่มันไม่ใช่เรื่องสิเรื่องที่ไม่ดีเพียงแต่ว่าบางทีเราต้องควบคุมความพอดีของมันแต่โดยรวมก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
อ่ะสองท่านผ่านไปอ่ะแล้วก็คนสุดท้ายครับพี่ชัยครับ
ผมสุดท้ายนะครับ ก็อย่างที่สองคนนี้พูดมานะครับแต่ว่าสิ่งที่แปลกใจที่สุดคือคนที่ เข้ามาตรงนี้เราเซตไว้ให้เป็นไมค์หนึ่ง แต่ชาโมคุงกับ ยิงมุกจนจนเหมือนตัวเองเป็นไมค์สองเพราะว่ายิงมุกให้ซันว่าวเนี่ยตอบตลอดเลย สมมุติว่าเรายิงมุกไปเฮ้ยหนึ่งปุ๊บซันว่าวตอบมาสองสามสี่ห้าหกเรายิงไปอีกเฮ้ยเจ็ดแปดซันว่าวตอบไปอีกเก้าสิบสี่สองอย่างนี้ กลายเป็นว่าเหมือนกับซันว่าวอ่ะเป็นเป็นหลักนะครับจริงๆแล้วเราชงได้แต่พองาม แล้วมุกที่ชงส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันในที ดับเบิล เอส เนี่ย จะเป็นมุกซะเอ่อ จะพูดยังไงดีจะเป็นมุกในเกมซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยใช้มุกส่วนตัวเท่าไหร่ นะครับแต่โดยรวม strategy entertainer อะไรพวกนี้ครับผมว่าดี ผู้ฟัง happy entertain เสียงฮาดีนะครับจังหวะการใช้น้ำเสียงผมว่าดีครับ แต่ว่าการดำเนินรายการเนี่ยผมเกรงว่า จะขาดไปอยู่ในช่วงของ สาระหรือว่าเนื้อหาของเกมอ่ะอยากให้เน้นหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าน้องชาโมคุงเป็นคนจับภาพเองเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่าเหมือนกับไม่ค่อยทันเกมซันวอลต้องเตือนอยู่ตลอดเช่นเอ้ยข้างบนข้างบนเอ้ยตรงกลางเอาแล้วนั่นตรงกลางเอ้ยข้างล่างข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ
ใช่ไหมฮะ สำหรับยังไงเอ่ย โอเคโอเค นะ อันเนี้ยอยู่ในมือผมแล้ว
ประกาศเลยไหมคะ
อ่ะลงไปเดี๋ยวลงไปขอบคุณมากอ่ะขอเสียงตบมือให้กับชาโมคุงหน่อยครับ นี่นะกองเชียร์ส่วนตัวเยอะเหมือนกัน นี่นะฮะ
ดูเลย
เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวดูแต่ว่าอย่าเพิ่งประกาศเพราะว่านะฮะเราจะมีนะฮะ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะนะขอเรียนเชิญคุณต้นนะฮะ
ค่ะ
พี่ต้นมา มอบรางวัลนะสำหรับผู้ชนะไม่ว่าจะนะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะได้แก่น้องบอลครับน้องบอลครับผม
น้องบอลนะคะ
อ่า อ่ารับแผ่นป้ายนะฮะ
ค่ะ ได้ที่สองนะคะ
ครับผมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
รับเงินรางวัลไปนะคะ
น้องบอลเนี่ย
แปดพัน บาทค่ะ
อ่าน้องบอลเนี่ยนะฮะสามคนสามท่านกรรมการได้คะแนนรวมสี่สิบแปดคะแนน
ทั้งหมด โอ้ฉิวเฉียดคะแนนเดียวเอง
เพื่อความรวดเร็วนะครับอ่านี่คะแนนอยู่ที่มือผมแล้วนะครับท่านแรกให้สิบหกคะแนนนะครับ
ค่ะ
ท่านที่สองนะครับให้สิบห้าคะแนนนะครับและสุดท้าย
ค่ะ
กับผมเองให้สิบเจ็ดคะแนนนะครับ
สิบเจ็ดคะแนน รวมทั้งหมดเป็นสี่สิบแปดคะแนนนะคะ
อ่า
คะแนนเดียวเอง
แล้วก็มาถึง รางวัล ชนะเลิศ
ไม่ต้องบอกแล้วว่าเป็นใคร
นะฮะเดี๋ยวเอฟเฟกต์หน่อยดีกว่ารางวัลชนะเลิศนะครับในการแข่งขัน Thailand Esports Shoutcaster รุ่นที่สองนะฮะ ได้แก่ ได้แก่ ชาโมคุงครับผม มีแฟนคลับ ส่วนตัว
เจ้าตัวยังงงๆนะคะ
จริงสิครับเอาจริงสิครับ นะฮะชาโมคุง ดาบปังฮะดาบปัง
ผมก็อยากจะฝากน้องเขาไว้ในช็อตที่ มีความสุขช็อตนี้นะครับ
ครับผม ต้องบอกว่าทั้งหมดผู้แข่งขันทุกคนนะฮะวันนี้ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลถือเป็นประสบการณ์ของพวกน้องๆเอง
ครับผมแล้วก็เราชาว Thailand Esports Shoutcaster หรือ ที ดับเบิลยู เอส
ครับผม
นะครับยอม ยอมรับในฝีมือน้องๆและหวังว่าจะได้ร่วมงานกันในโอกาสต่อไปนะครับ
อ่านะฮะเดี๋ยว
สำหรับสำหรับ
เราให้พี่ใจบอกคะแนนก่อนดีกว่า
อ่ะโอเค
คะแนนทั้งหมด
สำหรับ สำหรับคะแนนนะครับผมจะขอพูด แล้วโชว์ที่กล้องทีเดียวนะครับผมพี่ชัยนะครับอยากจะให้แชมป์ของเรา มุ่งเน้นไปสู่ มุ่งเน้นไปสู่ความเป็นมืออาชีพยิ่งกว่านี้นะครับเราขอให้น้อง ตั้งใจเรื่องการลดพุกนิดนึงนะครับในการยิงมุกสดนะครับจนทำให้ตัวเองละเลยหน้าที่หลักลงไปรวมถึงการจับภาพนะครับแล้วก็วิเคราะห์นะครับส่วนของ ดาราเอวีนะครับก็คือยิงมุกเยอะเกินไปเช่นกันนะครับแล้วก็ติดอ้าอ้าอึ้ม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 อ้าอ้านะครับให้มันผูกบ้างครับสุดท้ายนะครับคือ โนโนโนนะครับเช่นกันครับยิงมุกตกสดเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมองผู้ชมคือเราจะเล่นกับนักร้องมากเกินไปในการที่เราเป็น
โนที่โน้ต
เอ็ม ซี ก็ดีหรือว่าเป็นคนดำเนินรายการก็ดีเป็นคน shoutcast ก็ดีนะครับเราควรจะมองกล้องนะครับเพราะว่าเรากำลังเล่นกับคนดูทั้งบ้านอยู่ สี่พัน ห้าพัน คนนะครับและสุดท้ายที่โน้ตที่โน้ตกังวลที่สุดก็คือเรื่อง dead air ครับคือการ อ้ำอ้ำอึ้งหรือว่าหยุดชะงักกลางรายการโน้ตที่โน้ตนะครับให้ยี่สิบคะแนนนะครับอยู่ในมือผมนะครับ ส่วนผมนะครับให้สิบเจ็ดคะแนนนะครับ สุดท้ายดาราเอวีนะครับให้น้องยี่สิบคะแนนนะครับนี่คือแชมเปี้ยนของ
รวมทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคะแนน แหมเดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่นะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะสำหรับผู้เข้าแข่งขัน Thailand Esports Shoutcaster รุ่นที่สองนะฮะ
รู้สึกไงที่ได้ที่หนึ่งครับ
เจ็ด skin
เสียใจ
ครับผม
เสียใจ
มี Badger มี Raccoon มี
นี่จะได้เข้าไปร่วมกับ TeSS เลยปะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้
ทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคต
โอ้โห เฮ้ยแม่งเป๊ะเลยว่ะ
อ๋อ ครับ
มึงไปเรียนมาหรือไงเนี่ย โอ้โห